สวัสดีครับลุงจ่ม433 มาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่าย 2ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลฟ์สไตล์ MM CC และกลุ่ม Facebook Live ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลขับเข้ากลุ่มฟรีมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีครับทายสเต็ป3ทุกวันกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับเรามาดูบันทึกการลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างโหยุบเลยนะครับกับบอลทีมชาติโดนและยุบไม่ฟื้นเลยคู่แรกคู่หลักของเราครับอิตาลีชนะมาซิโดเนียนะครับไป5-2ให้รองมาซิโดเนียไปไม่รอดครับตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำอีกต่างหากครับส่วนคู่ต่อมาครับอังกฤษก็ชนะแค่2-0ครับคู่นี้ก็ตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงส่วนคู่สุดท้ายครับแคเมรูนชนะ3-0คู่นี้เต็งกินแต่สกอร์สูง 3.5 ไม่ผ่านทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนเจ็บหนักครับลบ 8,000 ผลประกอบการรวมลบ 15,000 บาท วันนี้ครับวันเสาร์สุดสัปดาห์ให้ลุงจ่มมาพร้อมกับเกมทายสกอร์ครับลุ้นรับเครดิตฟรี300 บาทโดยคืนนี้ครับทีมขวัญใจคนไทยหลายคนจะลงเตะในเกมที่ต้องการ3แต้มเพื่อการันตีการไปยูโรรอบสุดท้ายในปีหน้าครับฮอลแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์ทายสกอร์ของคู่นี้โดยคอมเมนต์ใน YouTube ของวันนี้ปิดรับทายผลตอนบอลคิกออฟ5คนแรกที่ทายถูกรับเครดิตไปถล่มเว็บใครได้ถูกทักไปที่ไลน์ไซน์ CCC 333แจกจริงครับทายสกอร์แล้วไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล168-hd.com ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล168-hd.com กดติดตามใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่ม433ถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนครับคู่แรกไปกันที่เกมยูโรครับในกลุ่ม B คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นั่นเองนะครับจะเปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์คู่นี้เตะกันเวลา 2:45 น.ภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเนเธอร์แลนด์ครับหรือว่าฮอลแลนด์แข่งมาแล้ว6นัดชนะ4เสมอ0แพ้2ยิงได้10เสีย7ครับมีอยู่12แต้มปัจจุบันอันดับที่2ของกลุ่มครับส่วนไอร์แลนด์7นัดชนะ2เสมอ0แพ้5ยิงได้9เสีย9มีอยู่6แต้มครับปัจจุบันอันดับที่4โดยในกลุ่มนี้ครับที่1คือฝรั่งเศสนำโด่ง19แต้มเข้ารอบตั้งนานแล้วครับที่2ฮอลแลนด์ที่3กรีซนะครับคะแนนเท่ากับฮอลแลนด์แต่แข่งมากกว่า1นัดแล้วก็ที่4ก็คือไอร์แลนด์ที่5คือยิบรอลตายังไม่มีสักแต้มครับ เกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านฮอลแลนด์ครับคือเกมที่บุกไปชนะกรีซ0-1ครับ10เกมล่าสุดชนะ5เสมอ2แพ้3ชนะออดอยู่ที่ 50% แล้วก็สกอร์สูงมี9จาก10เกม ส่วนทีมเยือนครับไอร์แลนด์เกมนัดล่าสุดเป็นเกมที่บุกไปตบหมูน้อยครับยิบรอนต้าชนะไปนะครับ0-4 10เกมล่าสุดชนะ4เสมอ0แพ้6ชนะออดอยู่ที่ 20% แล้วก็สกอร์สูงมี6จาก10เกมส่วน head to head การเจอกันครั้งล่าสุดเป็นการเจอกันในเลกแรกที่บ้านของไอร์แลนด์ฮอลแลนด์ชนะได้1-2ครับคู่นี้4ครั้งที่เจอกันฮอลแลนด์ชนะ2เสมอ1แล้วก็ไอร์แลนด์ชนะ1ครั้งเป็นฮอลแลนด์ทำได้ดีกว่าผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับฮอลแลนด์มีกองหลังนะครับนาธานอาเก้กองหลังจากแมนซิตี้ได้รับการบาดเจ็บครับไอร์แลนด์มีกองหน้าอีวานโฟกุสันครับมิดฟิลด์2ตัววิลสมอลบอลกับเจมี่แบ็กลักนะครับแล้วก็มีตัวริมเส้นทางฝั่งขวาครับชีโดซี่ออกเบเน่ครับได้รับการบาดเจ็บเกมต่อไปของทั้งคู่ครับฮอลแลนด์ได้พัก3วันก่อนที่จะเล่นเกมสุดท้ายนะครับโดยการไปเยือนยิบรอลต้าไม่น่ามีปัญหาครับส่วนไอร์แลนด์เกมหมดแล้วนะครับไม่มีเกมให้เล่นแล้ว สถิติเตต้าราคากระชากใจครับเนเธอร์แลนด์สกอร์มากกว่า 2.5 ประตูใน 9 จาก 10 นัดหลังสุดครับแล้วก็ไอร์แลนด์สกอร์มากกว่า 2.5 ประตูใน 4 เกมจาก 6 เกมก่อนหน้านี้ครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ชนะไอร์แลนด์2-1 เมื่อ 2 เดือนที่แล้วครับในเกมเล็กแรกณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้เนเธอร์แลนด์ครับต่อไอร์แลนด์ที่ 2 ลูกจ่ายที่น้ำแดงลบ 0.92 สูงต่ำ 90 นาทีกำแพงอยู่ที่ 2.75 ครับจ่ายที่ 0.89 แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1.25 จ่ายที่น้ำแดงลบ 0.92 กระแสการเล่นจากเอเชียนบุกี้ไม่มีนะครับสำหรับคู่นี้ภาพรวมของเกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับจากข้อมูลข้างต้นเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ดีนะครับใกล้จะผ่านเข้ารอบยูโรรอบสุดท้ายพวกเขามีคะแนนเท่ากันกับกรีซอันดับที่3ครับแต่เล่นน้อยกว่า1เกมแล้วก็มี head to head ที่ดีกว่าครับฮอลแลนด์เนี่ยชนะ3จาก4นัดหลังสุดในเกมที่แล้วพวกเขาบุกชนะกรีซ1-0ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังนะครับคืนนี้หากชนะจองตั๋วไปเยอรมันปีหน้า 99.99% ครับส่วนไอร์แลนด์ยังคงต้องรอต่อไปนะครับสำหรับการเล่นรอบสุดท้ายยูโรหรือว่าเกมเมเจอร์ใหญ่ๆนะครับพวกเขามีอยู่แค่6แต้มอย่างไรก็ตามเนี่ยหากปาฏิหาริย์นะครับไอร์แลนด์จะผ่านเข้ารอบได้เนี่ยก็ต้องไปให้ผลการแข่งขันของกลุ่มอื่นเนี่ยเป็นใจนะครับแต่บอกได้เลยว่ายากมากๆนะครับก็คือเงื่อนไขเนี่ยมันเยอะเต็มไปหมดนะครับก็ถือว่าไอร์แลนด์ไม่ได้ไปบอลโลกแล้วกันนะครับมันยากเหลือเกินไอร์แลนด์เนี่ยแพ้ใน3จาก4เกมก่อนหน้านี้นัดที่แล้วพวกเขาบุกไปตบยิบรอลต้านะครับ4-0ก็ไม่เกินความคาดหมายนะครับยิบรอลต้าใครก็ชนะ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คู่นี้จบขอให้ รองไอร์แลนด์ครับ2ลูก ทำไมราคาได้เปิดมาแพงจังนะครับเข้าใจว่าไอร์แลนด์ฟอร์มไม่ค่อยดี6แต้มที่ได้เนี่ยก็มาจากการชนะทีมอย่างยิบรอลต้าไปกลับนะครับคือแทบจะมาอวดอะไรไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่เกมแรกพวกเขาแพ้ฮอลแลนด์แค่เพียง1-2ครับการเจอกันก่อนหน้านี้4ครั้งฮอลแลนด์ยิงขาดแค่ครั้งเดียวนะครับเจอกันราคาแพงแบบนี้เนี่ยลุงว่ามันน่าคิดนะครับเกมสำคัญแบบนี้เนี่ยรู้ว่าฮอลแลนด์น่าจะมาเน้นนะครับเอา3แต้มชัวร์ๆไว้ก่อนโอเคนะครับฮอลแลนด์เนี่ยดีกว่าแน่แล้วก็น่าจะชนะในเกมนี้แต่การต้องยิงห่าง3ลูกถึงจะได้ตังค์สถานการณ์กดดันนะครับขณะที่ไอร์แลนด์เนี่ยไม่มีอะไรแล้วรู้ว่าเกมแบบนี้น่านะครับมันน่ากลัวนะครับกลัวใจท่านต่อเอาเป็นว่าลุงไม่ชอบเกมเตะเหลี่ยมของเต็งนะครับแต่ถ้าเกิดให้จิ้มน่ะก็จิ้มไปทางรองไอร์แลนด์ดีกว่านะครับแพ้2ลูกยังเจ้าคืนตังค์ ผลรวมประตูสูงต่ำ90นาทีครับลุงจ่มให้ไปที่ ดอกจันสกอร์สูง 2.75 เกมนี้ชอบไปเหลี่ยมสูงนะครับ คือจากสถิติเนี่ยฮอลแลนด์มักจะจบสกอร์สูงเพราะเขามีประตู 2.5 ประตูเนี่ยใน 9 จาก 10 นัดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในทางกลับกันอย่างที่บอกไปในช่วงสถิติเตะตานะครับไอร์แลนด์ก็มีประตูสกอร์สูงเนี่ยอยู่ 2.5 ประตูใน 4 จาก 6 นัดหลังสุดไม่ได้ยิงเยอะอะไรครับนอกจากจะเจอยิบรอนต้าเนี่ยทีมอื่นเจอก็จะโดนถอนครับไอร์แลนด์เนี่ยก็กองหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดนถองได้นะครับเกมนี้เนี่ยฮอลแลนด์ต้องการ3แต้มส่วนไอร์แลนด์เนี่ยแม้จะมารับนะครับแต่โดยศักยภาพของทีมแล้วเนี่ยเกมรับไม่ค่อยดีครับน่าจะโดนเปิดประตูแน่ๆแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาไม่มีความกดดันนะครับอย่าลืมแล้วก็ฮอลแลนด์เนี่ยก็ไม่ค่อยมี clean sheet ต่างหากรู้ว่าเราน่าจะได้เห็นการทำประตูจากทั้งสองฝั่งก่อนที่สุดท้ายฮอลแลนด์จะเฉือนเอาชนะไปได้ครับสกอร์ที่คาดคิดว่าฮอลแลนด์ชนะได้นะครับ2-1ครับฮอลแลนด์ชนะแต่สุดท้ายเล่นไอร์แลนด์จะได้ตังค์นะครับส่วนสูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1.25 ลุงว่าน่าสนนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปทางเหลี่ยมสูงดีกว่านะครับดอกจันเหลี่ยมสูงสกอร์สูง 2.75 ส่วนเช่นเคยครับอีก 2 ทีมที่ลุงจ่มขอฝากไปเป็นแนวทางไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับไปกันที่เกมยูโรในกลุ่ม D นะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างลัตเวียจะเปิดบ้านเจอกับโครเอเชียครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนภาพรวมนะครับในกลุ่ม D ปัจจุบันเจ้าบ้านครับลัตเวียแข่งมาแล้ว7เกมชนะแค่1ครับเสมอ0แล้วก็แพ้ถึง6ยิงได้5เสีย17ครับมีอยู่3แต้มปัจจุบันอันดับที่5อันดับสุดท้ายของกลุ่มส่วนโครเอเชียครับ6นัดชนะ3เสมอ1แพ้2ยิงได้10เสีย4มีอยู่10แต้มอันดับที่3คะแนนเท่ากับเวลส์อันดับที่2นะครับโดยในกลุ่มนี้เนี่ยตุรกีเซอร์ไพรส์เลยนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ลอยลำแน่ๆมีอยู่16แต้มนะครับที่2เวลส์ที่3โครเอเชียนะครับแล้วก็ที่4เนี่ยอาร์เมเนียมีอยู่7แต้มแล้วก็อันดับสุดท้ายอย่างที่บอกไปลัตเวียครับมีอยู่3แต้ม เกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านลัตเวียคือเกมที่บุกไปแพ้ตุรกี4-0ครับ10เกมหลังสุดชนะแค่1เสมอ2แล้วก็แพ้ถึง7ชนะออสอยู่ที่ 50% แล้วก็สกอร์สูงมี5จาก10เกมส่วนทีมเยือนครับโครเอเชียเซอร์ไพรส์เลยนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เวล2-1 10เกมหลังสุดชนะ4เสมอ3แพ้3ชนะออสอยู่ที่ 50% แล้วก็สกอร์สูงมี5จาก10เกมการเจอกันครั้งหลังสุดเป็นเกมในเลกแรกที่บ้านของโครเอเชียครับโครเอเชียชนะไป5-0คู่นี้3ครั้งหลังสุดที่เจอกันโครเอเชียชนะทุกนัดครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ ถึงแม้ว่าลัตเวียเนี่ยในยูฟ่าเนชั่นลีกจะคว้าแชมป์กลุ่มแล้วก็ได้เลื่อนชั้นสู่ลีก C นะครับแต่ไม่ได้ช่วยอะไรในเกมยูโรรอบคัดเลือกนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็คือบ๊วยของกลุ่มไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นแล้วส่วนโครเอเชียนะครับเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปแล้วก็ของโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับในรอบคัดเลือกยูโร 2024 เนี่ยพวกเขาออกสตาร์ทได้ดีนะครับแต่ด้วยการแพ้2นัดต่อตุรกีแล้วก็เวลส์ครับทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยยุ่งยากซะงั้นครับแทนที่จะเข้ารอบสบายๆแล้วนะฮะต้องมาชิงโควต้าที่2กับเวลส์แทนนะครับอย่างไรก็ตามอย่างแย่สุดพวกเขามีโอกาสคว้านะครับยังมีโควต้าเพลย์ออฟอยู่ในมือจากการที่คว้าแชมป์กลุ่มของเนชั่นลีกไฟเอมานะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคุณลุงจ่มให้ ร่องลัตเวีย2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ ลัตเวียเนี่ยแพ้6เกมจาก7เกมในรอบคัดเลือกครับพวกเขาแพ้3จาก4เกมหลังสุดด้วยนะครับเสียไป11ประตูขณะที่ยิงได้เพียง2ประตูเท่านั้นในเกมเหย้าพวกเขาชนะแค่เพียง2ครั้งจาก28เกมเหย้าในรอบคัดเลือกของยูโรนะครับดังนั้นบอกได้เลยว่าเกมนี้รอดยากนะครับแต่ราคาเปิดมาให้โครเอเชียต่อแพงเหลือหลายครับชนะห่าง2ลูกยังเสียครึ่งนะครับในขณะที่ตัวโครเอเชียเองเนี่ยแพ้2เกมติดต่อกันในรอบคัดเลือกนี่เป็นแมตช์ที่จะต้องชนะสำหรับโครเอเชียครับสถานการณ์เนี่ยมากดดันของฝั่งโครเอเชียแน่ครับก็คล้ายๆกับคู่เมื่อกี้นะครับคือพอมันกดดันเนี่ยลุงว่าโครเอเชียจะมาเน้นมากๆคือ1ลูกมีแน่นะครับ2ลูกก็น่าจะมีเพื่อความปลอดภัยแต่จะเอาถึง3ลูกไหมเนี่ยตอบยากเพราะว่าลัตเวียเนี่ยไม่มีความกดดันนะครับแล้วถ้าผลในคู่เนี่ยถ้าเกิดเวลส์ก็ชนะเหมือนกันโครเอเชียจะต้องคิดถึงเกมหน้าไว้อีกนะครับเงื่อนไขเนี่ยเอามาคิดเยอะเกินไปครับเหลี่ยมเต็งลุงเลยไม่ค่อยชอบถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยให้รองไปดีกว่าครับสถานการณ์มันบังคับนะครับให้เน้นผลลุงคิดว่าเกมไม่น่าจะเปิดนะครับ สูงต่ำ90นาทีลุงจ่มให้ไป ดอกจันสกอร์ต่ำ3ลูก สถานการณ์แบบนี้เนี่ยลุงชอบเหลี่ยมต่ำเลยนะครับลัตเวียเนี่ยมีปัญหาใหญ่ในการเล่นเกมรุกครับโดยยิงได้เพียง5ประตูจาก7เกมจนถึงตอนนี้ครับในเกมรับเนี่ยถึงลัตเวียจะเสียถึง17ประตูจาก7เกมครับแต่ในบ้านพวกเขาดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับโดยเสียเพียงแค่4ประตูจาก3เกมเท่านั้นนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ในส่วนของเต็งเนี่ยทำไมลุงถึงชอบให้รองลัตเวียไปนะครับส่วนโครเอเชียเนี่ยโดยภาพรวมที่ผ่านมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่ครับแพ้2นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็ แพ้มาในนัดที่เจอกับตุรกีแล้วก็เวลส์นะครับเกมรุกของโครเอเชียเนี่ยดูอ่อนแอมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเอาจริงๆเนี่ยโครเอเชียไม่ได้เป็นทีมที่ทำสกอร์เน้นทำสกอร์อะไรได้มากนักนะครับตัวอย่างนะครับเช่นพวกเขาจบอันดับที่3ในฟุตบอลโลกครั้งก่อนนะครับที่กาตาร์แต่ยิงได้เพียง7ประตูจาก7เกมเท่านั้นนะครับในเวลาปกติส่วนในรอบคัดเลือกยูโรเนี่ยพวกเขายิงไปเพียง10ประตูจาก6เกมเท่านั้นครับไม่ได้เป็นทีมที่ยิงประตูกระจุยกระจายนะครับแล้วก็จบสกอร์สูงมากกว่า 3.5 ประตูเพียงครั้งเดียวใน6เกมครับในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยโครเอเชียต้องบุกไปชนะและก็มีอีก1เกมต้องเล่นต้องชนะเหมือนกันนะครับด้วยภาพรวมของทีมเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเน้นผลนะครับและโดยสถานการณ์ตอนนี้ต้องเน้นผลมากๆรู้ว่าสกอร์ต่ำน่ารักน่าลุ้นครับสกอร์ที่คิดว่าโครเอเชียบุกไปชนะได้0-2ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ 1.25 ลุงว่าน่าสนครับอาจจะโถมเอาตั้งแต่ครึ่งแรกสำหรับโครเอเชียครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นดอกจันสกอร์ต่ำ3ลูก ส่วนคู่ที่3ครับอีกคู่เอามาฝากกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยนะครับกลุ่มเดียวกับคู่เมื่อกี้เลยอาร์เมเนียจะเปิดบ้านเจอกับเวลส์ครับคู่นี้เตะกันเร็วเตะกัน3 ทุ่ม อาร์เมเนียนะครับเจ้าบ้านเนี่ยแข่งมาแล้ว6นัดชนะ2เสมอ1แพ้3ยิงได้8เสีย9มีอยู่7แต้มครับอันดับที่4ของกลุ่มส่วนเวลส์อันดับที่2ของกลุ่ม6นัดชนะ3เสมอ1แพ้2ยิงได้8เสีย8มีอยู่10แต้มครับอันดับที่2นะครับก็เวลส์เนี่ยมี head to head การเจอกับโครเอเชียที่ดีกว่าครับ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับอาร์เมเนียเป็นเกมที่บุกไปแพ้มาซิโดเนียในเกมอุ่นเครื่องนะครับ3-1 10 เกมหลังสุดชนะ2เสมอ3แพ้5ชนะออสอยู่ที่ 60% แล้วก็สกอร์สูงมี6จาก10เกมส่วนทีมเยือนเวลส์ครับเกมล่าสุดเป็นเกมยูโรเซอร์ไพรส์เปิดบ้านชนะโครเอเชีย2-1 10 เกมหลังสุดชนะ4เสมอ2แพ้4ชนะออสอยู่ที่ 50% แล้วก็สกอร์สูงมี4จาก10เกมการเจอกันครั้งล่าสุดเป็นการเจอกันในเลกแรกที่บ้านของเวลส์ครับเวลส์แพ้อาร์เมเนีย2-4เวลส์โดนไล่ออก1ตัว วิเคราะห์เกมคู่นี้กันหน่อยนะครับ อีกเกมในกลุ่มดีนะครับที่สถานการณ์ซับซ้อนเวลส์ครับกับภารกิจยึดที่2เพื่อไปยูโรรอบสุดท้ายครับแต่เจ้าบ้านอาร์เมเนียไม่น่าจะยอมง่ายๆครับอาร์เมเนียนำออกสตาร์ทรอบคัดเลือกได้อย่างแข็งแกร่งครับโดยเก็บได้7แต้มจาก4นัดแรกนะครับแต่อาร์เมเนียก็ช็อตตามภาษาประเทศเล็กครับไม่มีความสม่ำเสมอหลังจากที่พ่ายต่อโครเอเชีย0-1เกมนี้ไม่เกินความคาดหมายแต่ที่น่าตกใจคือพวกเขาเนี่ยแพ้กับลัตเวีย0-2ครับอาร์เมเนียเลยตามหลังเวลส์อันดับที่2อยู่3แต้มมีแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นครับถ้าจะผ่านเข้ารอบส่วนเวลส์เนี่ยกับการเริ่มต้นไม่ค่อยดีครับแต่มังกรแดงเนี่ยกลับพังงาดนะครับราวกับกินไวกล้าโดยเอาชนะลัตเวีย4-2จากนั้นแวะตบกระบาลเด็กน้อยยิบรอลตาร์4-0ครับก่อนที่จะช็อกโลกด้วยการเปิดบ้านทีมโครเอเชีย2-1ชนะ3เกมรวดกลับมามีลุ้นซะงั้นครับตอนนี้ต้องการ3แต้มเพื่อการเข้ารอบเป็นที่2ของกลุ่ม ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคู่นี้จบให้ ดอกจันต่อเวลส์ครึ่งลูก โมเมนตัมทุกอย่างเวียงกลับมาทางเวลส์หมดแล้วนะครับ พวกเขาเป็นคนกลุ่มอนาคตตัวเองนะครับ กลุ่มชะตากรรมตัวเองเนื่องจากแม้ว่าคะแนนจะเท่ากับโครเอเชีย แต่พวกเขา head to head ดีกว่าครับ ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เวลส์จะเป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบนะครับ ดังนั้นดีที่สุดคือการชนะ 2 เกมที่เหลือ เริ่มจากเกมนี้ก่อนเลยครับ เรื่องของเวลส์นะครับพักไว้แป๊บหนึ่งมาดูที่เจ้าบ้าน ประสิทธิภาพเกมรับของอาร์เมเนียเนี่ยไม่ค่อยดีครับ เสียอย่างน้อย 2 ประตูใน 7 เกมจาก 10 เกมล่าสุด ดูจากการที่แพ้ต่อมาซิโดเนียเหนือนะครับ1-3 ในเกมอุ่นเครื่องเกมล่าสุด ขณะที่เวลส์การชนะ 3 นัดติดต่อกันทำได้ 8 ประตูครับ ตอนนี้กำลังมั่นใจสุดๆครับ ผู้เล่นของเวลเนี่ยก็ระดับเล่นในพรีเมียร์ลีกแทบจะทั้งหมดครับ มาตรฐานเหนือกว่ามากทำเกมสำคัญเกมนี้เวลไม่น่าจะพลาดครับ สูงต่ำ90นาทีลงจบให้ไปที่สกอร์ต่ำครับ 2.25 แน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่กดดันอาร์เมเนียเองเนี่ยแม้จะความหวังแค่ 0.0001% นะครับ แต่การเล่นในบ้านก็ต้องเต็มที่ อย่าลืมว่าอาร์เมเนียเนี่ยเคยบุกเอาชนะเวลส์นะครับในเลกแรกบุกไปชนะ2-4 ดังนั้นเกมนี้ไม่น่าจะง่ายสำหรับเวลครับ ส่วนเวลเองเกมนี้สำคัญมากๆ พวกเขามาเน้นแน่ๆครับ แต่เบื้องต้นเวลไม่ควรจะพลาดอย่างเกมแรกแน่นอนครับ เวลรู้และจะไม่ประมาทแน่นอน รู้ว่าเกมนี้ลูกเกมจะอึดอัดเกมไม่น่าจะเปิดครับและลูกเดียวอาจจะส่งผลต่อการแพ้ชนะได้เลย หวังว่าจะมาจากฝั่งของเวลส์นะครับสกอร์ที่คิดว่าเวลชนะ0-1แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่1ลูกลุงเว้นไม่ได้สนนะครับคู่นี้ส่วนตัวดอกจันให้ต่อเวลส์ครึ่งลูก สรุปทั้ง 3 ทีมที่ลุงจ่ม433 ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับไลน์ไซ MMCC แจกฟรีทั้ง 3 ตัว คู่แรกให้รองไอร์แลนด์ 2 ลูกครับ แต่ดอกจันไปที่สกอร์สูง 2.75 ส่วนคู่ต่อมาให้รองแลตเวียครับ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ดอกจันไปที่สกอร์ต่ำ 3 ลูก ส่วนคู่สุดท้ายดอกจันต่อเวลส์ครับครึ่งลูก แล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ 2.25 ชอบเหลี่ยมใดเป็นพิเศษ ให้เน้นให้ดูที่ดอกจันครับ แล้วก็อย่าลืมครับเล่นเกมทายสกอร์คู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ครับกับไอร์แลนด์ชิงเครดิตฟรี300 บาทครับทายสกอร์มานะครับแจกจริงย้ำนะครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ชอบในวันนี้ครับ ถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มาไลน์ไซ MMCC จะให้จบเข้าจอนทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดแล้วก็แจกเครดิตฟรีๆด้วยนะครับ จากเกมทายเสร็จ3เท่ากับวันนี้มี 2 เกมนะครับ เกมทายสกอร์คู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับไอร์แลนด์กับเกมทายเสร็จ3นะครับแอดที่ไลน์ไซ MMCC แจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มแล้วมาสนุกกันทุกบ่าย2มาเจอกันครับฝากกดติดตามด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ